ปัญหาของสาย activity รักการออกกำลังกายอย่างเรา คงหนีไม่พ้นเรื่องเหงื่อไคลที่ทำให้ผิวเป็นสิวและผื่นคัน
จนได้มาลองเครื่องกรองฝักบัวแบบอเนกประสงค์ คราวนี้แหละถึงบางอ้อเลย น้ำที่อาบทุกวันไม่ได้สะอาดอย่างที่คิด ใช้ไม่กี่วันไส้กรองเปลี่ยนสีไวมาก
จากนั้นก็เริ่มหาข้อมูล ก็ได้มาเจอไส้กรองที่ดีและมีคุณภาพและใช้งานได้นานด้วยที่สำคัญ จนมาเจอเครื่องกรองน้ำจากฝักบัวฟิลิปรุ่น เอ ดับเบิลยู พี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
ตัวเครื่องกรองสีขาว ดีไซน์สวย match กับห้องน้ำได้ง่าย ใช้งานได้นานถึง หก เดือน และที่สำคัญผ่านการรับรองมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ จากสหรัฐอเมริกา มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน วิธีการติดตั้งก็ไม่ยุ่งยาก มีบอกที่ข้างกล่องด้วยสี่ขั้นตอนง่ายๆ รับรองผู้หญิงคนเดียวก็ทำเองได้เลย ขั้นตอนแรก บิดตัวเครื่องกรองออก จะเจอไส้กรองด้านใน ให้ดึงจุกสีส้มทั้งสองฝั่งออกก่อน หลังจากนั้นก็ใส่ไส้กรองกลับเข้าไปให้ตรงล็อก และบิดตัวเครื่องปิดได้เลย ขั้นตอนถัดไปแค่หมุนเกลียวหัวฝักบัวออกจากสาย และเอาเครื่องกรองใส่เข้าไประหว่างสายและหัวฝักบัว ติดตั้งง่าย ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้อาบน้ำสะอาดแล้วค่ะ